มาดูเห็ดเผาะ เยอะมากเลยนี่นี่เพื่อนๆดู นี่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 เห็นไหม ดินโผล่ ยังอ่อนๆอยู่ด้วย เยอะเยอะเยอะนี่ อ่าใกล้ๆขาก็มี นี่ เยอะมากเลย เยอะมาก โอ้ยเก็บก่อนนะเพื่อนๆเยอะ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 มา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 เก็บเห็ดกัน เก็บเห็ดเก็บเห็ดเพื่อนๆ เก็บเห็ดเยอะเยอะเยอะ เต็มไปหมดเลย เห็ดเผาะออกรอบสองเพื่อนๆรอบสอง
อ่อนอย่างนี้กำลังกินพอดีพอดีจึงกินอร่อย แก่กว่านี้แงะ
ใช่
เห็ดอันนี้
ยังอ่อนๆอยู่เพื่อนๆมาหาเห็ดเผาะกัน
อืม
เห็ดเผาะออกเยอะเลย
อืม ถึงจะแตกไม่เยอะไม่แงะนี่ นี่อย่างเงี้ย
ดินแตก
อืม
ดินแตก
อย่างนี้มันถึงจะอร่อย
เยอะเยอะเยอะ นี่นี่นี่ เล็กเล็ก เล็กเล็กก็มี
ว่า ก้นตะกร้าไปแล้วนี่
หาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็ดเผาะออกแล้วออกอีกแล้วเพื่อนๆเอ๋ย มีอีกไหมมีอีกไหมหาอีกหาอีก หาอีก มีอีก เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอ่ะ นี่มาดูตรงนี้เยอะมากเลยโอ้โห อ่อนๆทั้งนั้นเลยเนาะ มามามา
แตกแล้วแตก
นี่ นี่นี่นี่วาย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 เยอะเยอะเยอะ
นี่นี่นี่
อืม จิ้มเอาจิ้มเอาเลย นั่น
อะไรนะอันนี้
อืม
อ่อน
ยังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ เพิ่งจะออกเนาะ นั่น เป็นเห็ดเผาะฝ้ายเนาะ อ่อนๆอ่อนๆไปกินแกงเห็ดแล้ววันนี้นี่ อร่อยอีกแล้ว อีกไหม นี่นี่ นี่ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ ดินเป็นอย่างนี้ใช่เลย
ปิจุปิจิเสียปิจุปิจิเสีย
ใช่เลย พี่จิปุจิอัน
ใช่เลยใช่เลย
กำลังอ่อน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 
อืม
อ่อนอ่อนอยู่ จิ้มเอาอย่างเดียว จิ้มเอาจิ้มเอา นั่น
อืมอืมยังอ่อนเนี่ยพอกิน แก่ปานกลาง
นี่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 ตรงนี้อ่ะ นั่นดินมันจะเป็นขาวๆมันเป็นหินเนาะแถวนี้นะ
มันโผล่ขึ้นมาหินก็ได้
ใช่ มันจะเป็นใยขาวๆโผล่ขึ้นมาเนาะเพื่อนๆ
ดิน เชื้อของมันเชื้อเห็ด
เห็นไหมได้เยอะไหมเพื่อนๆเยอะนะนี่ เยอะนะคะเยอะเยอะเยอะ เยอะมากเลย มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เห็ดเผาะฝ้ายอ่อนๆอร่อยค่ะผัดกะเพราก็อร่อยเพื่อนๆเคยทำกินไหมคะ โอเคเพื่อนๆ แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พามาหาเห็ดรอบสองเพื่อนๆเห็ดเผาะออกรอบสองเนาะ เป็นเห็ดเผาะหินเนาะออก ออกอยู่บนหินเลย คลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย